ที่วันนี้ผมจะมาตะลุยด่านที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ มาเข้าไปเลย ไม่มีใครติดเลยนะครับ เล่นๆไปเถอะครับ กดไปเลยครับ มา อยากได้ ดีโอนาดวะ ห้าดาวครับ ตึง เฮ้ย โดนฐาน ปล่อยตัวนี้ออกไปสิครับ ไม่ปล่อยเหรอครับ จะอ่อนไปไหนเนี่ย ไม่ปล่อยจริงเว้ย เออ เอา มาเดี๋ยวกดให้มา โอ้ บอทไม่รู้เรื่อง พัดทอร์นาโดไปก่อน มาเอามาตัดแล้วครับ พัด ตึง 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 มา มาเปิดทางให้ตีฐานแล้ว ขอบคุณครับ โย่ โอ้ย เมื่อกี้กระตุก เย้ ได้เอสิก้า เจสสิก้า ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม และกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟัง เอ้ย ได้รับรู้ เพื่อความสาระบันเทิงนะครับ สงสัยวันนี้หาสาระไม่ได้ครับ บ๊ายบายครับ